สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแม่สายวาไรตี้ค่ะ
แม่สายวาไรตี้ค่ะอยู่กับทิพย์นะคะ
และก็หนูนานะคะมาพบกันในตอนพิเศษนะคะ
ค่ะ
เนื่องในวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา 86 พรรษานะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาถวายพานพุ่มนะคะ แล้วก็จุดเทียนชัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีนะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่หน้าลานอำเภอแม่สายนะคะดูสิคะพระสงฆ์นิกรชาวไทยล้นหลามกันเลยทีเดียวเนาะโดยเฉพาะ
เพราะว่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ชาวอำเภอแม่สายนะคะ มากัน หลากหลาย
ใช่
มากันหลายหมู่บ้านหลายตำบลเลยนะคะ
เยอะมากเลย ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ไปถวายพานพุ่มกันค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่เนาะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในลานบริเวณ
ลานหน้าอำเภอนะคะตอน
ใช่ค่ะ อยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นไปถวายพานพุ่มนะคะ
ค่ะถวายพานพุ่มค่ะ
แล้วก็จุดเทียนชัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยกันนะคะ
ถวายพระพร
ดูสิคะ
ใช่แล้วค่ะ
บรรยากาศคึกคืนมากเลยนะคะพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยเฉพาะอำเภอแม่สายนะคะหลั่งไหลกันมาหลายหมู่บ้านหลายตำบลเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ยิ้มของคนไทย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้นำพานพุ่มไปถวายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครสักครู่นะคะเราจะร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ
แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญนะคะไปพร้อมๆกับพระสงฆ์นิกรชาวไทยของอำเภอแม่สายกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสมชัยรุ่งสาคร ในอำเภอแม่สาย เป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างปราบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ ครับสำหรับเทียนที่ท่านจุดในวันนี้นะครับขอให้ท่านนำไป จุดต่อที่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและก็เป็นการถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ครับสำหรับพลุในวันนี้นะครับทั้งหมด 87 ลูกนะครับได้รับการสนับสนุนจากบ้านเวียงพานหมู่ที่ 3 บ้านป่าแดงหลวงหมู่ที่ 11 โรงสีข้าวพรพจน์เจริญลาภโรงสีข้าวสมศรีค้าข้าวชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมผู้ประกอบการโรงแรมแม่สายสำนักงานที่ดินเชียงรายสาขาแม่สายโรงแรมปิยพรเพส แล้วก็กิ่งกาชาดอำเภอแม่สายนะครับ โคมไฟนะครับมีทั้งหมด 870 ลูกนะครับได้รับการสนับสนุนจากชมรมกำนันผู้บ้านอำเภอแม่สายนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ ปล่อยโคมไฟนะครับ ครับ ท่านนายกพุทธสมาคมแม่สายนะครับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายและสำนักงานเกษตรอำเภอแม่สายนะครับได้ร่วมสนับสนุนพลุ ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
คุ้มครองของเรา
ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนะครับถวายพระพรชัยมงคลในค่ำคืนนี้นะครับ
ร่มเย็นสุขสรานทุกชีวิต อุ่นไอ พื้นธรณิน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้นำพานพุ่มไปถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
ใช่แล้วค่ะพร้อมกับการจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะ
ค่ะแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญใช่ไหมคะพร้อมกับพระสงฆ์นิกรชาวของอำเภอแม่สายเนาะอำเภอแม่สายทุกๆคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะคะ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นการสดุดีองค์ราชันของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
กับรายการเทปพิเศษวันนี้จบลงแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในตอนที่ 3 นะคะ กับรายการแม่สายวาไรตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ